สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะบอกวิธีการฟอกผมบริเวณโคนนะครับโดยวันนี้เราจะใช้ตัวผงฟอก bleaching powder ครับเราจะใช้ตัวผงฟอกนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับบวกด้วย Bond Creator เบอร์หนึ่งนะครับในอัตราส่วนก็คือ สิบต่อหนึ่ง ใส่ไป สี่มิลลิลิตร ครับจากนั้นนะครับเราจะใช้ตัวไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก หนึ่งต่อสอง เท่ากับเราจะต้องใส่เพิ่มไปอีก แปดสิบมิลลิลิตร ครับเมื่อเราเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเนื้อครีมจะเป็นสีฟ้านะครับโดยวิธีการลงง่ายๆเลยนะครับเราจะลงโคนนะครับเว้นไว้สัก หนึ่งจุดห้า เซนนะครับลงไปถึงข้อต่อนะครับจากนั้นนะครับเมื่อลงให้ทั่วทั้งศีรษะแล้วนะครับเราจะทิ้งเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับพอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับเราจะมาลงบริเวณโคนต่อครับในส่วนของโคนผมนะครับเนื่องจากนางแบบของเรานะครับคือผมเส้นเล็กเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีครับเราจะไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดครับบล็อกด้วยบอลเบอร์สองครับทุกครั้งที่มีการใช้ตัว Bond Creator เบอร์หนึ่งนะครับเราจะบล็อกด้วย Bond Creator เบอร์สองทุกครั้งครับจากนั้นนะครับเราจะทิ้งเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีครับก็มาเป่าผมให้แห้งครับจากนั้นก็เอาไปลงสีได้เลยครับ